สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Kill Rin กันนะครับ เป็นเกมที่คุณผู้ชมแนะนำกันมาพอสมควรเลย ก่อนเข้าเล่นครับจะมีข้อความขึ้นมาครับเกี่ยวกับที่มาของเกมนี้เนาะคุณผู้ชมเข้าใจแล้วกดที่ yes I understand เลยครับ หากคุณผู้ชมเล่นในมือถือนะครับ อาจจะเล่นง่ายนิดนึงครับ เพราะว่าสามารถที่จะเอานิ้วแตะไอเทมเลือกใช้งานได้เลยเนาะตอนเล่นจะเป็นตัวเลขวินาทีครับ เล่นได้สูงสุดสี่คน เมื่อเข้าแล้วครับจะมีคำว่าคิวขึ้นมาทางด้านซ้ายเลยครับผม พร้อมครับลุยกันเลย ภาพกับ texture ดูดีมากเลยครับ อันนี้ผมชอบมาก
Wow!
แนะนำครับก่อนใช้งานเอาเมาส์คลิกมาหน้า Inventory ก่อนแล้วกด Equip ได้เลยฟึบไปรับภารกิจเหมือนเดิมครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ เปิดประตูให้ทั่วก่อน ปึ๊บอ่านเลยละกัน ภารกิจขึ้นแล้วครับ ตามหาหนูสี่ตัว อ่า หนูเกิดครับผม เอาหยิบมาเลยละกัน ระบบบลูทูธก็มา เอาไปวางเลยครับตัวแรก เดี๋ยวผมเช็คก่อน เป็นการสุ่มเหมือนเดิมนะ ห้องนี้ไม่มี มาดูลื่นไหลดีเนาะกลัวมุมจะเอ๋เอ้ยกำลังจะบอกว่ามุมจะเอ๋เต็มๆเลยครับผม เกิดที่ห้องนอนตัวเองครับตรงจุดเริ่มต้น แต่ไอเทมไม่หายเนาะใช้งานต่อเลยละกัน หนูคือขนาดเท่ามือเลยครับ มืดเกิน ผมใช้เป็นเทียนก่อน เดี๋ยวหลง อันนี้เป็นห้องระฆัง แต่ไม่น่าอยู่ด้านบนนะครับเหมือนฟูชาอยู่ โอเคครับ ไปชุบบ่อก่อนปึ๊บ เรียบร้อย พอรับไม่ถือไฟคือมืดจริงไหนแม่จะขนาดไหนครับเนี่ย หนึ่งตัวครับผม แอนิเมชันตอนกินเนาะ กลมๆหาที่หลบก่อน เดี๋ยวตัวที่สองไปดูใกล้ๆเลยละกัน เอาแบบ Full เอช ดี เลยเนาะ ห้องนี้ไม่มี เสียง เสียงหนูไม่ก็ลินครับ จิตจีนมาแต่ไกลเลย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตอนตรงบ่อดีกว่า เดี๋ยวมองไม่เห็น ขอบนอกแล้วกันช่วงนี้ก็ระแวงมุมใจเอ๋ด้วย วิ่งไปเลย มาครับตัวที่สอง ปึ๊บ Inventory เอาเมาส์คลิกที่ไอคอนหนูแล้วก็ Equip อีกทีนึง ขอย้ำนะครับ ถ้าในมือถือ น่าจะกดง่ายกว่านิดนึงครับ อันนี้ใช้ Common Sense ครับ จำทางเอา มา เชิญครับผม เดี๋ยวดูแอนิเมชันตอนมันกิน โอ้ มายังไง โอ้โห กด control นั่งได้ เคลื่อนที่ไวอยู่ครับ ไปฝั่งเลยละกัน ใช้พลังงาน ตอนนี้ไม่ได้เช็ค โอ้ ประตู เปิดปิดเองแล้ว ตู้ไม่น่าหลบได้ น่าจะเป็นห้องที่เป็นเชือกนะครับ ตัวที่สามครับผม เก็บทีเดียวเลยได้ไหม เดี๋ยวผมหายตัวหนึ่งก่อน เว้ยอุ้ย โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวเลย แต่ไม่เป็นไรครับหนู save ถ้าเกิดใหม่ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ ตาม cutscene ครับ เหมือนตื่นขึ้นมาใหม่ คล้ายๆดีจาวูครับ วนไปวนมา หนู save ไว้แล้วครับ อันนี้เขา ข้อผิดพลาดหรือว่าเขาจงใจก็ไม่รู้นะ เขาให้มาพอดีนะครับหนู อ่าจี๊ดจี๊ดมาแต่ไกลเลย ได้ยินจี๊ดจี๊ดนะ งั้นผมเอาไปวางก่อนละกัน ตีโค้งนอก วิ่งไปเลย ว้าว ดีแล้ว อุ้ย อุ้ย เดินน่ากลัวมาก โอ้ เดินเป็นนักเลงเลย เหมือนเดิม Inventory เอาเมาส์คลิก Equip ชุบบอเดี๋ยวตัวสุดท้ายผมอาจจะกอข้ามไปเลยละกัน ขอดูใกล้ๆ อุ้ย มันผุดขึ้นมาจริงด้วย อืม ตัวปากก็น่ากลัวนะ แล้วก็เดิน เอ้ย โอ้โห ไม่น่าทำเป็นเล่นเลย เดินมาหาเลยครับผม สะดุ้งเลยช็อตนี้ โอ้โห ตรงนี้เลย โอเค จุดเกิดมีสองที่นะครับ ตรงตู้กับตรงนี้ น่าจะครบแล้วล่ะ พลาดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไอเทมมัน save ถ้าเล่นในคอมนะครับ ตรงจุดเล็งแม่นๆ เอาลงไปด้านล่าง แล้วก็เอาเมาส์คลิกให้โดนนะครับ แต่หนูโอเคเลย มีความสมจริงมาก เรียบร้อยครับผม น่าจะไม่โผล่ขึ้นมาแล้วล่ะ เอ้า นึกว่าหมดแล้ว ตามหาเครื่องรางหกชิ้น เหมือนพาวะมาด่านใหม่เลย เอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตายในคัตซีน โดนสวบเลยครับผม น่าจะเป็นตัวใหม่แต่ด่านเดิมครับ มีความต่อเนื่อง มันเป็นยังไงเครื่องรางนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน มีจุดโฟกัสไหมนะ แต่เมื่อกี้เห็นเป็นอะไรนะหกชิ้นนี่แหละครับ เสียงมา อ๋อ นี่ไงแผ่นยันเครื่องรางหกชิ้น หรือว่าต้องเอาไปแปะตัวลินหรือเปล่า มันไม่น่าเป็นไปได้นะครับที่จะหลายอันในห้องเดียว เอาเสียงมา ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอามาแปะลินนะครับ โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> แต่ตัวละครเธอกลายร่างนะครับ เป็นหนวดยาวๆ อ๋อ อันนี้เปล่า อ่ะ ลองดู ปึ๊บ อืม ตามนี้ครับผม หกแผ่น ได้มาแล้วแผ่นหนึ่ง งั้นผมไปดูห้องนั้นก่อน ห้องที่เป็นหนังสือเยอะๆ น่าจะเก็บได้แค่รอบละแผ่นครับ เพราะห้องอื่นไปก็ไม่มีให้เก็บแล้ว และเป็นจุดเสี่ยงด้วยครับ ตรงนั้นไกลอยู่ แผ่นที่สอง อ่า ได้มาแล้ว ทำเหมือนเดิมครับ หกรอบครับผม ตัวละครหายไปไหนนะ อยากเห็นแบบ โฟร์ เค ครับ ชัดๆไปเลย สองรอบครับผม เล็งแม่นๆรับไอเทม Equip E อ่า ตามนี้เลยครับ หกครั้ง รอบสามนะครับ เปลี่ยนทำบ้างละกัน เผื่อจะเจอตัวลินร่างสอง ตกแมปไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย จะวิ่งทั่วแมปแล้วนะ ไม่เจอนะครับ โอ้ แดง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  อะไรแดงแดงเมื่อกี้ มาทุกแผ่น เดี๋ยวผมลองรับไอเทมดูสิครับว่าได้หรือเปล่าอ่ะแล้วก็ E มาใหม่ อ่ะลองดูได้ไหมอ่ะไม่ได้ครับได้ทีละแผ่นจริงๆ โอ้ยโอ้เวอร์นี่ไง โฟร์ เค ไหมล่ะ คานมาเลย เป็นแมงมุมเลย นึกว่าลิกเกอร์ อันนี้น่าจะไม่ติด stun แล้วล่ะ อาจจะเดินลาดตระเวน แต่ว่าน่าจะวิ่งไวมากครับ แผ่นที่สี่ปึ๊บ อ่ะเพิ่งสามเลยนี่
Yes!
เปิดไฟก่อนมืดมาก ไปทางเดินเลยแล้วกันครับ ตรงนี้เร็วสุดละ stamina คือต้องปล่อยสักสามวิครับ มันถึงจะ regen ให้ อ้าว อะไร <laughs> โดนดึงมานี่ ตายแบบงงๆ เริ่มคล่อง สี่แผ่นแล้ว เมื่อกี้ไปทางด้านในผมไปขวาเลยแล้วกัน จะได้ไม่จ้าเอ๋ แต่รู้สึกว่าตรงนี้มันอ้อมกว่านะ เพราะว่าความเร็วศัตรูมันก็เท่าๆกัน
Hello.
นี่ไง แอบสิครับรออะไร เว้ยอยา <laughs> ไปห้องที่ไม่มีเชือกอีก ฟึบ เหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว ไปฝั่งนี้เลยละกัน แต่เสียง เสียงมันอยู่แถวนี้นะ
Hi.
โอ้ อู หนีไม่ทัน ผมไม่ซาละกันตอนนี้เพราะว่าสองสามตาที่แล้วคือไปโดนตลอดเลยครับ โดนซูมแทบจบเลยครับ ถ้าไม่มี safe zone วิ่งไปเลยครับ น่าจะไปหยุดตรงห้อง safe zone พอดี โอเค ถ้าเก็บก็คือรอดแล้วล่ะ รึบ จบภารกิจกันดีกว่า ออกจากที่นี่กัน ดีนะ พกน้ำป้าเชงมาเยอะ น่าจะทางซ้ายนี่แหละครับ ไม่มาจะเอนะ รึบไปเลย หลังจากที่ผมได้ย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่อัดไว้ครับ เขาบอกให้ไปใส่ในข้าวนะครับ อ๋อนี่ไงวีด โอเค ได้ข้าวสารมา อ่ะลองดูสิ
Nope.
ไม่ใช่ อ๋อ ท่านบูชายันมั้งหยิบถุงข้าวเมื่อกี้มา โอเค อ่ะลองดู โอ้โห มองไม่เห็น โอเค มีแสงช่วยได้ ตรงนี้มั้ง อ่า เรียบร้อย ท่านบูชาจำได้อยู่ หรือว่าล่อล่อผีมา เอานี่ไง ต้องล่อผีมาจริงด้วย แอบก่อน จะล่อยังไงดี เดินเข้าไปเองก็ไม่น่าใช่ จังหวะที่ไปตรงบ่อแหละครับเนี่ย รอให้ซูมแล้วก็ล่อมาเลย อ้าว นี่ไง มา แบบนี้เหรอ เออ ว่าแล้วต้องล่อมาตรงนี้ ก็ตามนี้เลยครับ จบครับผม kill rin ไปที่เรียบร้อย เป็นด่านที่เล่นยากเหมือนกันนะ คือเป็นเครดิตที่อธิบายอะไรได้ละเอียดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องผู้สร้างสคริปต์อะไรต่างๆ แล้วก็เนื้อเรื่องนะครับ ที่คุณผู้ชมเล่นกันมา เขาสรุปเป็นใจความอีกทีหนึ่งเลย ตอนนี้ผมได้กลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้ ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกมนี้ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ